ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินตอนนี้จะทำยังไง
อืม
บางคนบอกว่ามีและแต่ใช้ไปจะหมดและจะเอายังไงต่อ
หนึ่งนะคะอดีตช่างมันปัจจุบันสำคัญที่สุดสองก็คือต้องเชื่อว่าการเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยากอ่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการจัดการการเงินมันง่ายๆนะคะเบาหวานความดันไขมันในเลือดเป็นครบหมดแล้วอะย้อนกลับไปโอ๊ยเสียใจไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ดูแลอาหารมันไม่มีประโยชน์มันมองไปข้างหน้าไม่มีเงินสำรองมาเลยยังเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะอ่ะเอามาตั้งหลักเริ่มวันนี้ต้องทำแบบนี้นะต้องเปลี่ยนชีวิตเรานะเพื่อให้อนาคตเราเปลี่ยนงั้นเราอยากได้อนาคตแบบไหนมันก็ต้องย้อนกลับมาว่าปัจจุบันต้องทำอะไร
อืมค่ะ อืม อืม
แต่นี่โดยหลักการเงินนะคะมันก็เป็นเรื่องที่พูดกันมานานมากแล้วนะคะ
หลายสิบปี
พี่ก็ประมาณเกือบจะสามสิบปีแล้วมันก็ต้องเริ่มที่รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเอง
ค่ะ อือหือ
รู้จักตัวเองทางการเงินก็สี่ตัวสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายง่ายที่สุดต้องเริ่มก็คือใครๆก็ตอบได้เนี่ยถามทุกคนจะได้รางวัลหมดเลยจดรายรับรายจ่าย
ค่ะ อืม
ไม่ต้องคิดจดอย่างเดียวรับก็จดจ่ายก็จดรับก็จดจ่ายก็จดจดไปสักพักมันจะเจอรายรับรายจ่ายคืองบสแกนกรรมถ้าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินของเราอะค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็แค่สแกนออกมาว่าเงินเราไปไหนหมดรับมาทางไหนบ้างหายไปทางไหนบ้างเงินมันไหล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 เงินไปไหน
อืม อืม
ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเงินไปไหนเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะจัดการยังไง
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ